ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวลูกหนังสุขุสุขนครับมื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องกออาเทบอลอีกตามเคยครับ อ่าสำหรับช่องกออาเทบอลครับมื้อนี้ทีเด็ดคุยก่อนเตะครับสิพาไปคุยถึงศึกบอลลาลิกาสเปนครับ อ่ะสิเลือกคู่เด็ดๆครับโกอาร์มื้อนี้เลือกคู่เด็ดๆมาให้พี่น้องได้รับชมอ่า <coughs> และวิเคราะห์ก่อนเตะกันแบบนี้สู่มือสู่เว้นนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับอ่าคู่เด็ดมื้อนี้ครับทางด้านอ่าโกอาร์ครับ เลือกคู่ครับเป็นการพบกันระหว่างครับอ่าเลอันเบติสครับ สิเปิดบ้านครับรับการมาเยือนของเลบันเตครับซึ่งตอนนี้ครับเบติสกันครับอยู่อันดับหกของตารางลีกครับส่วนทางเลบันเตนะครับ อยู่อันดับที่เก้าครับของตารางลีกครับก่อนที่ไปชมคลิปครับมาเบิ่งอ่าฟอร์มต่างๆของทั้งสองทีมกันก่อนครับป้อง มื้อนี้ครับเจ้าบ้านครับ เลอันเบติสนะครับน่าจะเปิดลังครับแบบสบายสบายครับเล่นสบายจักหน้อยครับเพราะว่าพวกเขามีผลงานสุดยอดครับอ่าตลอดสิบหนสิบนัดนะครับ อ่าสิบนัดท้ายในลีกครับโดยการชนะเจ็ดเสมอหนึ่งนะครับแพ้แค่สองครั้งเท่านั้นครับอ่า แถมสกอร์ประตูร่วมครับอ่า จากที่เล่นมาครับสิบนัดสุดท้ายครับอ่าสิบนัดท้ายครับประมาณสุดท้ายสิบนัดท้ายครับสิบหกประตูเลยทีเดียวครับ ส่วนทางด้าน ทีมเยือนมื้อนี้ครับเลบันเต้เนาะ เพื่อจะเปิดร่างตัวเองครับเล่นในบ้านครับเชือดวิวครับมาชนะบาเลนเซียครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนั่นคือฟอร์มอ่าก้อนที่ฟาดแข่งของทั้งสองทีมกันนะครับมื้อนี้ครับอ่าซึ่งคู่นี้ครับเลบันเตและเลเลอันเบติสครับเจ้าบ้านครับอ่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลบันเตครับอ่าโกอาร์เลือกคู่นี้มาเป็นคู่ให้พี่น้องนะครับชมทีเด็ดกันนะครับก่อนที่เขาชมคลิปครับพี่น้องสุขุสุขคนครับสายลูกหนังสุขุสุขคนครับอ่า ก่อนอีกมารับฟังทีเด็ดจากโกอาร์ตครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามให้ช่องโกอาร์ตเทบอลน้ำเด้อพี่น้องเนาะสายนักลงทุนมูเจ้าสิบ่ได้พลาดทีเด็ดและคุยกันเตะแบบนี้กับโกอาร์ตครับ บ่ร้ายใหญ่ห้างครับมาเริ่มกันเลยครับอ่ารายการสเปนมื้อนี้ครับเลอันเบติสครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลบันเต้ครับสนามแข่งคู่นี้นะครับ เอตาดิโออ่าเบนิโต บิยามารินครับอ่าซึ่งเป็นทางของเจ้าบ้านครับเลอันเบติสครับเวลาแข่งคู่นี้ครับตีสามตามนาฬิกาของบ้านเฮาครับ คู่นี้ครับเรทราคาเปิดมาครับเลอันเบติสครับต่อมา ศูนย์จุดห้า กันเลยทีเดียวครับสายนักลงทุนครับพิจารณากันได้เลยครับ ฟอร์มหานัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับฟอร์มเกมเจ้าในลีกครับของท่านทางด้านเลอันเบติสครับเจ้าบ้านครับแข่งมาแล้วสิบสามครับ ชนะเจ็ดเสมอสองแพ้สี่ได้สิบเก้าเสียสิบเจ็ดครับ ส่วนทางเลบันเต้ครับ ฟอร์มเกมเยือนในลีกครับแข่งมาแล้วสิบสามครับชนะสามเสมอสี่แพ้หกได้สิบห้าเสียสิบแปดครับ ส่วนทางด้านฟอร์มห้านัดครับทางด้านเจ้าบ้านครับวันที่สิบห้ามีนาที่ผ่านมาครับแพ้ให้เซบียาศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับโดยการออกไปเยือนวันที่เก้ามีนาที่ผ่านมาครับชนะอาราเบสครับสามประตูต่อสองครับโดยการเปิดบ้านวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับชนะกาดิสครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยการออกไปเยือน วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับชนะเกตาเฟ่ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโดยการเปิดบ้าน วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับชนะบิยาเรอันครับอ่าสองประตูต่อหนึ่งครับโดยการออกไปเยือนนั่นคือฟอร์มห้านัดหลังสุด ของทางด้านเจ้าบ้านครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับเลบันเต้ครับวันที่สิบสาม มีนาที่ผ่านมาครับชนะบาเลนเซียครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โดยการเปิดบ้านครับวันที่แปดมีนาที่ผ่านมาครับแพ้ให้เลอันโซเซียดัดครับ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับโดยการออกไปเยือนวันที่ห้ามีนาที่ผ่านมาครับเสมอแอดบินเบลครับอ่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โดยการเปิดบ้านครับวันที่ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับเสมอแอดบินเบลครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโดยการเปิดบ้าน วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับชนะแอตเลติโกมาดริดครับสองประตูต่อศูนย์ครับโดยการออกไปเยือนครับ นั่นคือฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางด้านทีมเยือนครับเลบันเตครับ ส่วนทัศนะเลยที่เด็ดมื้อนี้ครับโกอาร์ตมองว่าครับเจ้าถิ่นครับเรอัลเบติสครับน่าจะเปิดลังตบนิ่มสบายครับเพราะ พวกเขามีผลงานสิบนัดท้ายในลีกครับอ่าโดยการเอาชนะเจ็ดครับเสมอหนึ่งแพ้สองครับแพ้สองเทียตอนนั้นครับ แถมผลิตสกอร์ครับแถมยิงประตูรวมทั้งสิ้นแล้วสิบหกประตูเลยทีเดียวครับสอดคล้องกับทีมเยือนครับเลบันเตครับฟอร์มเอาเอาแนวนอนบ่ได้อีหลีครับช่วงนี้ครับชนะบ่มีครับเสมอศูนย์ครับอ่าแพ้สองเทียนี่ในหกแมตช์ท้ายครับอ่าหกแมตช์ท้ายในลีกครับยิงสภาพทีมตอนนี้ครับ อ่าเวลานี้ครับเสียทั้งแดนกลางครับและแนวรับตัวเก่งไปสามไล่ครับน่าจะส่งผลต่อต่อรูปเกมครับความสม่ำเสมอ พอสมควรครับ อ่ายิงมาเจอครับอ่าเกมรุกจัดจ้านอย่างทางด้านเลอันเบติสเมื่อนี้ครับอย่างเกมรุกแบบนี้ของเจ้าถิ่นแล้วครับอ่าจัดจ้านแน่นอนครับอ่าโอกาสรอดกลับไปยิงหน่อยครับอ่าทางด้านอ่าเลบันเตครับ แนะนำให้อยู่ต่อครับบองอดวงครับฟันธงครับและอยู่ต่อไปเลยครับทีเด็ดโกอาดมณีครับสายหนักลงทุนสุขุสุขคนครับฟังดีๆครับทีเด็ดโกอาดมณีให้ไปที่ บอลต่อครับเลอันเบติสครับอ่าบ่คิดมากครับยิงได้แน่นอนผลิตสกอร์ได้แน่นอนครับ เทไปเลยครับมีกำไรแน่นอนครับสายหนักลงทุนครับเลอันเบติสมณีครับ สุดท้ายนี้ครับอยากจะบอกพี่น้องครับก่อนที่จบคลิปครับอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ กดกระดิ่งและกดติดตามให้ช่องโกอาเทบอลนำเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ครับอ่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสู่ขู่สู่คนครับอ่าสายนักลงทุนขอให้เทกำไรมีกำไรสู่ขู่สู่คนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ